ในวันเทคนิค แบบ ง่ายๆก่อนนะครับช่วงนี้ ยังไม่มีโอกาสนะครับยังมีโอกาส รักษาอะไรบางอย่างไว้อยู่อย่างนี้ครับ พอสุพจน์ได้ โอ้โห โอ้ เปลี่ยนประตูออก ประตู กางเกงไทย เอฟ ซี ยังหนาวอยู่ ตอนนี้ ทั้งสองทีมก็ยังทำอะไรกันไม่ได้นะครับ โอ้ ได้ยิงไปแล้ว ยังไม่เห็นจะจะนะครับลูก โอ้โหนะครับเผลอแป๊บเดียวนะครับเผลอแป๊บเดียว นะครับ หัวฝ่ายที่คองจะเคลื่อนรถนะครับดังนั้น บกหกหกศูนย์หนึ่งเคลื่อนรถให้ด้วยนะครับ เบอร์แปดแล้วนะ ใครจะมียิงแล้วโอ้โห วี ไอ พี หัวฝ่ายโยนมาให้ โอ้โหแตะไม่อยู่นะครับทั้งสี่เสาเลยนะครับ เอาไว้แต่ศูนย์หน้าตัวเป้าอย่างเดียวโอ้โหคล่องแคล่วทีเดียว มีโอกาสยิงไหมโอ้
เป็นห้องหัวฝายขอบคุณค่ะ
ครับตามนั้นนะครับ ผู้ตัดสินนะครับไปรับประทานอาหารทิพย์อนันต์นะครับ จะ ว่าไงโอ้โหตอนน้องนี่กลับกันนะครับ ใครจะแน่กว่าใครตอนนี้มีโอกาสสับไกลยิงได้ไหมไม่ได้พอดูมาไงยังลุ้นอยู่โอ้ ยังลุ้นอยู่ ทำได้แค่อ้าวพอพี่ว่าไงทุ่มเข้ามาทุ่มเข้ามา พอคณินพงศ์มีโอกาสไหมไม่มีโอกาสยังไม่มีโอกาสสับไกลอยู่โอ้โหปอพิษกลับตัวยิงได้ได้โอ้ยเบอร์แปดนะครับจะไม่ดีใจเท่าพอแบ็คนะครับพอแบ็คจะได้ เป็นโรงเรียนบ้านพักครูนะครับพอแบ็คนี่จองไว้เลยนะครับศึกษาธิการ นะครับเป็นการสำรวจอยู่ตอนนี้นะครับ ทุกโรงก็ มีเป็นแหล่งเรียนรู้นะครับเป็นแหล่งกีฬานะครับเป็นแหล่งอาชีพนะครับแต่โลกตอนนี้ลูกอยู่ในแดนของ วี ไอ พี ภูมิ ว่าไงพอนี้ยังจับหลอกอยู่โอ้โหส่งภูมิว่าไงเบอร์ยี่สิบเอ็ด โอ้มันคือเรียนหลายแต่ละที่พวกขาอ่อน เรียกเปไปยังเล่นเนี่ยต่อโอ้โหโอ้ เสมอหนึ่งต่อหนึ่งด้วยเบอร์แปดพอตั้ม อ่าพอดงน้อยหมัดหมาดนะครับ โอ้คุณครูท่าน คงจะดีใจนะครับดีใจแล้วเป็นประตูนะครับวันนี้ขึ้นไปการไต่เส้นขึ้นไปมีโอกาสสับก็ยิงด้วยมีโอกาสจะเอายิงด้วยโอ้ยยังไม่เอา เบอร์แป อีกแล้ว
เลิกชัยสู้
โอ้โหผอเลิกชัยสู้ๆคุณครูบ้านดงน้อยนี่ยก ลุกทันทีเลยนะครับยกลุกทันทีเลยถ่ายรูปเลยบนอ้อแมนเลยเจ้า เอาดีๆเด้อไปตามไต่เส้นขึ้นไปมีโอกาสตับไปยิงด้วยมีโอกาสเออยิงเลยโอ้ยยังไม่ยิงเออเบอร์แปดอีกแล้ว
เลิกชัยสู้
โอ้โหผอเลิกชัยสู้ๆคุณครูบ้านดงน้อยนี่ยก ลุกทันทีเลยนะครับยกลุกทันทีเลยถ่ายรูปเลยบนอ้อแมนเลยเจ้า เอาดีๆเด้อลูกผอท่าน สับไกยิงเนี่ย ได้รางวัลนะครับ บิ๊กแบ็คแบ็คบิ๊กแบ็คแบ็คสับไกยังโยนโอ้ อ่าอันนี้เป็นตัว ตัวจ่ายนะครับแบ็คเนี่ยครับ บิ๊กเป็นตัวหลอก ตั้มเป็นทีเด็ดว่าไงยังยังหลอกอยู่ บิ๊กโอ้ต่อส้นว่าจะ การหลายท่านที่มาร่วมด้วยในวันนี้นะครับได้ให้เกียรติมาเป็น ผู้เปิดสนามแล้วก็ขอบคุณ VIP ทางเจ้าภาพด้วยนะครับหัวฝายนะครับสมศักดิ์ศรีนะครับอันนี้ก็